สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวแป้งอรจิราโชว์ออกกำลังกาย ทำอึ้งทั้งวงการแห่ทักรัวๆ จากที่ทราบกันว่านักแสดงสาวคนดังแป้งอรจิราออกมาประกาศข่าวดีกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้วเพศหญิงท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ แห่เข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากล่าสุดสาวแป้งโพสต์คลิปขณะออกกำลังกายเบาๆผ่านอินสตาแกรม ทำหลายคนตะลึงแม้กระทั่งเพื่อนในวงการบันเทิงยังสงสัยนี่คนท้องจริงๆหรือนี่ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจาก บันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ